ได้อาหารมาแล้วครับ แกงเลียงนะครับ ไข่เจียวครับ หกสิบ บาทครับ เดี๋ยวเรามาเอาช้อนส้อมครับ แล้วเดี๋ยวไปชิมกันดูครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อืม น่ากินเลยครับ นี่ฮะแกงเลียงนะครับ แล้วก็
อันนี้พี่ไม่กินนมเยอะๆไม่กินนมวัวแดง
อันนี้ ไข่ดาวกับ กะเพรานะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับ เอาละครับ ชิมดูนะ อืม ถือว่าอร่อยครับ อืม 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 ก็ถือว่าอร่อยดีครับ